อุ้ย พี่น้อง ดูเด้อ ดูเด้อ พู้นน่ะ ป๊าดโธ่ อุ้ย โตบักใหญ่หนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มาพี่น้องมากินปลาค่อใหญ่เผาเกลือ เบิ่งดู ไซส์ 2 กิโลพี่น้อง อุ้ย เบิ่งดู <laughs> ส่ำแขนเลย กับส้มตำเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย บอกเลยหักเลย อุ้ย พี่น้อง ดูเด้อ ดูเด้อ พู้นน่ะ ป๊าดโธ่ คักเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เดี๋ยว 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 โอ้ ไส้มันก่อนเราขั้นแรกวะ หม่องมัน ไส้มันอยู่ไสวะ โอ้ ไส้หลุดบ่เนี่ย <laughs> นี่สิไส้มัน ไส้เสียบ่วะ พี่น้อง โอ้ เดี๋ยว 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 ไส้อยู่ใต้พี้ละคือ โอ้ ไส้เสียพี่น้อง <laughs> ไส้นี่ละ ตัวนี้ละ บอกแล้วก็ลุยเลยพี่น้อง โอ้ ฮ้อน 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 ไส้พี่น้อง คักเลย ขมอำลำเลย ตัวใหญ่แฮง กินปลาค่อเผาเกลือนำกันพี่น้อง โอ้ เนื้อมัน กินเนื้อมัน เบิ่งใกล้พี่น้อง เฮ้ย อู้ พี่น้อง ว้า ตัวเนื้อ คักเลยบัด เดี๋ยว เดี๋ยว วางก่อน วางก่อน โอ้ คักเลย เบิ่งเนื้อมันติล่ะ พุ่นน่ะ ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง 2 กิโล มันโดดออกจากคุว่าซั่น ไล่คุว่าซั่น ตัวใหญ่แฮง เนี่ย ฮ้อน เดี๋ยว เอาจุดตรวจเลย เบิ่งเนื้อมัน โอ้ย โอ้ย ยกกับตำบักหุ่งไปแล้วเนาะ หัวมัน เบิ่งหัวมัน เนาะพี่น้อง อุ้ย ฮ้อน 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 ตัวใหญ่แฮง เผาเกลือ เนื้อมัน อายจุดตวนเลย โอ้ แซ่บของแท้นะ <laughs> เนื้อมันเป็นมันหวานพี่น้อง มันตัวใหญ่นะ นี่พี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งเนื้อมัน อ๋อ ตัว คักเลย แขนเข่าด้วยบัด โอ้ คักเลยพี่น้อง ใช่แล้วมันกินแล้วพี่น้อง มันบ่ได้กินนำ ใส่ผู้เดียวเลย ป๊าดโธ่ เนื้อวะ มันซ่อนเนื้อแฮงพี่น้องเอ้ย ยุบ ลุยเป็นลุยเลย แซ่บบักคักเลย ลุยลุย แซ่บแฮง บ้า กินเบิด เบิดนี่ อิ่มสามมื้อพี่น้อง เห็นบ่ เน่าครับ ตัวส่ำแขนดีพี่น้อง หัวมัน เบิ่งแก้มมันดูใหญ่บ่แก้มมัน หม่องแซ่บมันอยู่นี่เด้ พี่น้อง แก้มปลาค่อ โอ้ ตับมันด้วย ผักขาก็สุดยอดขนาด งามนะผักขา ผักขายามนี้ถืก เดี๋ยวตำบักหุ่งนะ โอ้ นี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่นึง กินบ่เบิดดอก ไว้คนให้ยายกินนำเนี่ย ยายเพิ่นกินข้าวแล้วล่ะ จ่งไว้คนละเฟือง โอ้ คักเลย เข้ากันแฮง เอา ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ได้ปลาค่อใหญ่เผาเกลือ กับตำบักหุ่ง แซ่บของแท้เลยพี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่ง <laughs> คุ้มค่าเลย เอากะ ถ้ากินบ่สุภาพกะขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพบหน้า สวัสดีครับ